ครับทีมผู้เฒ่าซิ่งนะครับ ทีมผู้เฒ่าเฒ่าซิ่งแท็กเหล็ก นี่ โอ้ไวเว้ย ที ซี หกศูนย์ เปลี่ยนแท็กยางเป็นแท็กเหล็ก อ่าอ่าอ่าเดี๋ยวอ่า อ่า อ่า ครับ ขึ้นแล้ว ไม่กล้าไปแรง เอาวางวาง โอเคเดี๋ยวเอายางมารอง นี่แหละ เก่งเก่ง ลง นี่แหละเทรลเลอร์เขา ไว้ขนไอ้คันนี้แหละปุ๊บ <laughs> รุนแรงแต่ว่า นี่ไงโซ่มันยานก่อนเดี๋ยวตั้งอีกปรับอีกนิดนึง โซ่มันยังแข็งอยู่ อ่านะอ่า อ่า แหม ดิฟดิฟ โชว์ <laughs> เราไม่ได้ทำอะไรมากมายครับ เปลี่ยนเป็นแท็กแท็กยางออกใส่แท็กเหล็ก รอบเท่าเดิมน้ำหนักเท่าเดิม เฟืองขับเดิมเราไม่ได้ทำอะไรให้มันยุ่งยากเอาแบบง่ายๆเอาแบบง่ายๆอ่าสเตอร์วงกลมเท่าเดิม น้ำหนักแท็กเหล็กหนักกว่าแท็กยางแค่ ร้อยกว่ากิโล อ่าเลี้ยวง่ายครับลื่น อ่ามันลื่นดี อ่า โอ้มาแล้วมาแล้วสาวดำซิ่งมาอย่างด่วนเลย เฮ้ยเรียกมาถ่ายเฮ้ยเฮ้ย <laughs> ได้แล้ว โอ้จำเลย <laughs> เห็นไหม โอ้ยมันใช้ได้นะอย่าว่าขี้เหร่เด้อเห็นแต่อย่างเงี้ย อ่า ของดี ของดีประโคนชัย <laughs> อ่าเห็นไหม อ่าไปได้ของมัน แต่ว่าเด้อ ช่างประดับแรงใช้ได้ ช่างทำหา หน้าเนี่ยนะ หน้าเนี่ยนะ <laughs> ครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกด subscribe ครับ เพื่อจะได้มีกำลังใจ ทำงานต่อครับ